สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดก้อง ห้วยไร่เผยได้ทิปจากเล่นคอนเสิร์ต 5 เดือนทำบุญไป 17 ล้านก้อง ห้วยไร่เผยได้ทิปจากงานหน้าเวทีแค่ 5 เดือนได้ 17 ล้านบาทนำทั้งหมดไปทำบุญบอกไม่ใช่เงินตนเองแม้แต่บาทเดียวนักร้องอารมณ์ดีก้อง ห้วยไร่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นตำนานการได้รับพวงมาลัยจากแฟนคลับแบบหลากหลายรูปแบบจริงๆแพมเพิร์สก็ได้มาแล้วเรียกว่าของแต่ละอย่างนั้นสร้างรอยยิ้มกันแบบทั่วหน้าเลยทีเดียวและอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มมากๆเช่นกันเมื่อก้อง ห้วยไร่ได้โพสต์ภาพของเงินสด2ปึกใหญ่พร้อมกับเขียนข้อความว่ารายได้ที่ชัดเจนคือการพัฒนาอย่างยั่งยืน 5 เดือนที่ผ่านมาชาวหน้าเวทีทำบุญไปแล้วกว่า 17 ล้านบาทสาคูและเขียนแฮชแท็กปิดท้ายตามสไตล์คนอารมณ์ดีว่าแฮชแท็กไม่มีเงินกูแม้แต่บาทเดียวนอกจากนี้เจ้าตัวยังบอกอีกว่าเดือนที่ใส่ชุดลิเวอร์พูลเล่นคอนเสิร์ตเป็นเดือนที่เงินบริจาคเยอะมากครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับเงินหนักจริงทั้งนี้ก้อง ห้วยไร่ได้ลงชี้แจงว่าเงินแต่ละบาทนั้นได้มอบให้กับที่ไหนบ้างอาทิ 24,000 บาทบ้านเด็กกำพร้าพุทธมณฑลสาย 4 27,000 บาทบ้านเด็กกำพร้า101 8,000 บาทบ้านเด็กกำพร้าหนองสองห้องเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline.com ขอบคุณค่ะ